ห้าห้าสาม เอ้ยสักปีสองพันสามนะฮะ ท่านเกิดหรือยังครับ เกิดกันหรือยังครับ ยังไม่เกิดเกิดหรือยังฮะยัง นะใครเกิดบ้างฮะยกมือขึ้นครับ โอเคเกิดแล้วนะฮะ ถ้าเกิดแล้วหรือขณะคลอดต้องถามคุณแม่ท่านคุณแม่ท่านจะต้องสั่น สั่นเนื่องจากเหตุการณ์ตัวนี้นะฮะโอ้เปิดไม่ได้เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมีเวลาค่อยนั่นเกิดแผ่นดินไหวที่รุนแรงที่สุดในโลกที่ชิลี เก้าจุดห้า ริกเตอร์นี่คืออันดับหนึ่งของโลกนะฮะ เวลาคลอดนี่สั่นเลยลูกออกเลยทุบเลย ใช่ไหมฮะ เก้าจุดห้า นะครับไม่ใช่เล่นๆนะฮะ อีกห้าสิบปี เมื่อเดือนกุมภานี่เอง เกิดแล้ว อันนี้อันดับห้าของโลก แปดจุดหก เกือบเก้า ริกเตอร์ เห็นไหมฮะท่านดูที่ว่าที่เกิดเป็นไงครับจุดหลังนี่เหนือจุดนี้นิดเดียวเอง เห็นไหมข้อมูลวิชาการบ่งชี้ว่าระดับความรุนแรงระดับ เก้าจุดห้า ริกเตอร์จะต้องระดับอย่างต่ำหนึ่งในหกร้อย หกร้อยปีจะเกิดสักครั้งหนึ่ง เราไปทำความถี่ออกมา คนชิลีโชคดีคนที่อายุห้าสิบเจอสองครั้ง เห็นไหมฮะเขาเจอสองครั้งเลย ใช่ไหมฮะโชคดีมาก นะเพราะฉะนั้นถามว่าแล้วประเทศไทยล่ะเกิดเมื่อปีสี่เจ็ดจะเกิดอีกเมื่อไหร่ ไม่มีใครตอบได้นะครับ ไม่มีใครตอบได้ นะสองพันสิบสามอย่างดร.ก้องภพหรือเปล่าเราก็ไม่รู้นะแต่สิ่งที่เราต้องรู้ก็คือว่า เรามีความเสี่ยงเท่าไหร่เราจะทำอย่างไรเพื่อลดความเสี่ยงเหล่านั้นนะฮะประเด็นแรกเลยนะฮะพม่าความเสี่ยงจากรอยเลื่อนสแกงนะฮะท่านสมิธกับผมก็พูดอยู่ประจำนะฮะ บางใดที่เกิดที่สแกงสักแปดลิตรนะ เขื่อนไม่รู้จะว่ายังไง นะครับเขื่อนสองเขื่อนมีปัญหา นะฮะ นั่นคือความเสี่ยงส่วนที่หนึ่งส่วนที่สองก็คือเกิดบริเวณนี้ที่เกิดซ้ำที่เดิมนะฮะแต่มันจะเกิดในช่องว่างที่ยังไม่เคยเกิด นะถ้าเกิดขึ้นมานะฮะ นะฮะท่านดูภาพนี้นะฮะ ภาพนี้เป็นภาพที่จำลองให้เห็นว่า เกิดขึ้นมาแล้วจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะเดี๋ยวผมจะเร่งภาพนะฮะ เพราะว่าเราไปทำงานกันหนักมากที่บางเนียงนะฮะเพราะฉะนั้นเราขยายนี่นี่แหลมปะการังนะฮะ แหลมปะการังออกมาห้าร้อยเมตรนะฮะบางเนียงอยู่แถวนี้นะฮะ ดูนะฮะ ท่านเห็นไหม ประมาณกิโลหนึ่ง นะ เสียชีวิตไป สี่พัน คนบริเวณนี้ นะครับครั้งที่แล้ว เพราะฉะนั้นเราทำตัวนี้เพื่ออะไรเพื่อว่าเราจะนำมาสร้างแบบจำลองผู้อพยพหนีภัยให้เขารู้ว่า ท่านจะจะเกิดอะไรขึ้นถ้าท่านไม่หนีนะ เดี๋ยวจะพูดให้ฟังนะครับ นะครับ โอเค แบบจำลองผู้อพยพหนีภัยมันเป็นยังไงนะ อย่าลืมนะฮะหลังจากเกิดการแผ่นดินไหวแล้วเนี่ยเราสามารถประมาณการเวลาที่คลื่นจะเคลื่อนตัวได้ในจุดต่างๆเราทำได้หมด นะทำได้หมดเรารู้ล่วงหน้า นะว่าถ้าเกิดแผ่นดินไหวเกิดที่นี่ปั๊บจะไปที่นี่เท่าไหร่ที่ไหร่รู้หมดแล้วนะเป็นฐานข้อมูลอยู่แล้วนะ ซึ่งมูลนิธิเพื่อนพึ่งพาเขาไปทำให้ นะไปทำให้โรงแรมในพังงานะภูเก็ตโรงแรมเขามีซอฟต์แวร์หมดเลยทุกอันนะ แต่สิ่งที่เราห่วงก็คือว่าท่านดูนะฮะหลังจากเกิดแผ่นดินไหวแล้วเวลาก่อนการตอบสนองเนี่ยของประชาชนเนี่ยเป็นเรื่องยากมากพอเกิดแผ่นดินไหวตู้มปั๊บ เออเออนู่นนี่ไปเอาอะไรไปเดินไปนู่นไปนี่ไปมัวแต่ทำอะไรบางทีฟังนั่งฟังวิดีโอโทรศัพท์มือถือนะดูทีวีหรืออะไรเงี้ย เวลาเหล่านี้เป็นเวลามีค่าทั้งนั้น นะหลังจากนั้นก็เป็นเวลาที่เขาตอบสนองนะฮะ ถ้าเวลาที่เหลือเนี่ย อี ที เป็นเวลาอพยพถ้าเมื่อไหร่น้อยกว่าเวลาที่เขาตอบสนอง นะอันนี้อันตราย นะเพราะฉะนั้น ผมก็เลยสร้างแบบจำลองขึ้นมาอันหนึ่งนะฮะเป็นแบบจำลองอันแรกของโลกนะฮะที่ให้เด็กเขาเล่นเกมนะอันนี้เป็นหอ อาคารหลบภัยเพื่อพึ่งพานะฮะอันนี้เป็นบางเนียนนะฮะประชาชนที่อยู่บริเวณนี้ เขาจะเล่นเกมว่าหลังจากเกิดขึ้นแล้วเนี่ยเวลาที่ขึ้นเกิดเท่าไหร่อันนี้เรารู้เรามีฐานข้อมูลอยู่แล้วเวลาที่เริ่มอพยพสมมติว่าเขาจะมีเวลานั่งพักสักเท่าไหร่ดีนะแต่ละคนบ้านต่างๆเหล่านี้ก็มีเวลานั่งพักต่างกันผมก็ไปให้เขาเล่นนั่นเอง นะไปเล่นใช่นะพอดีเครื่องคอมพิวเตอร์ของผมเครื่องเล็กเนี่ย มันเล่นในนี้ไม่ได้แต่ได้โชว์อย่างเดียวนี้นะ เครื่องใหญ่เสียเครื่องใหญ่เมื่อกี้เข้ามาเสียนั่นความเสี่ยงนะมันเสี่ยงเครื่องใหญ่มันต้องใช้เครื่องใหญ่หน่อยนะฮะอันนี้ก็ขอผ่านไปก่อนนะฮะปัจจุบันเกิดแผ่นดินไหวที่พม่ารอยเลื่อนสแกนต่างๆเหล่านั้นเนี่ยประมาณปีละเกือบสองร้อยครั้งท่านเชื่อไหมคนพม่าเนี่ย วันหนึ่งเดี๋ยวกระดุกกระดุกทีนึงละเห็นไหม สองร้อยครั้งอ่ะปัจจุบันเนี่ยท่านเห็นไหมโดยเฉลี่ยนะฮะแผ่นดินไหวของเขาประมาณ ห้าถึงหก ริกเตอร์ นี่ข้อมูลเขาเห็นไหมพม่า คนที่บอกว่าเอ๊ะเป็นงั้นไปเที่ยวหัวหินดีกว่าอาจารย์ นะเจอหัวหินก็เจออีกฟิลิปปินส์ก็เขย่าเหลือเกินเห็นไหมวันหนึ่งที่ฟิลิปปินส์เขย่า แปดจุดห้า ขึ้นไปเห็นไหมจะเกิดอะไรขึ้นนะฮะท่านดูภาพนี้นะ มาแล้วนะฮะมัจจุราชแปซิฟิก สิบสี่ชั่วโมงปะทะปัตตานีนราธิวาส เข้ามานะเข้ามาแล้ว สิบหกชั่วโมงเจอเกาะสมุย กำลังว่ายน้ำกันเพลินเลย ถ้าไม่เตือนเขาเป็นไงครับ นะ สิบแปดชั่วโมง เข้าอ่าวตกกอแล้วคนที่อยู่พัทยาเริ่มเริ่มแล้วใช่ไหมเริ่มยี่สิบชั่วโมงเข้าพัทยา เห็นไหม โชคดีเหลือเกินที่เรามีเวลาเห็นไหมก่อนก่อนจะมาถึงเราสิบหกชั่วโมงสิบสี่ชั่วโมงเนี่ยเวียดนามมันเละทั้งประเทศแล้ว ใช่ไหมฮะเวียดนามไปหมดแล้วนะครับท่านดูเวียดนามเนี่ย นะ เวียดนามโดนเต็มๆเพราะฉะนั้นผมถึงบอกว่าโชคดีเรามีเวลานะแล้วก็ระบบเตือนภัยก็ต้องแม่นยำ แม่นยำต้องแม่นยำนะครับ โอเคผมคิดว่า ท่านใช้เวลามามากพอแล้วนะฮะผมคิดว่าขอจบเรื่องบริหารจัดการนี่ผมคิดว่าก็เป็นเรื่องหนึ่งซึ่งน่าสนใจแต่ว่าเอาไว้คุยกันนะครับขอบคุณมากครับ
ก็ขอบขอบคุณท่านอาจารย์ดรเสรีด้วยครับ เดี๋ยวตอนหลังจน สิ้นรายการเราจะมีคำถามคำตอบกันอีกนะครับแต่ว่าที่ท่าน อาจารย์ดรเสรีบอกว่า รัฐบาล สายตาสั้น ผมผมมองผมไม่เห็นด้วยผมว่าไม่ใช่สายตาสั้นครับตาบอดข้างหนึ่ง และอีกข้างก็สายตาสั้น ผมเป็นห่วงไม่ใช่ห่วงอย่างดรเสรีห่วงผมห่วงในฐานะที่เป็นประชาชนธรรมดา ครับการสร้างรถไฟหกสายรถไฟฟ้าหกสายสายละแสนกว่าล้านบาทเนี่ย สร้างเสร็จแล้วน้ำก็ท่วมนะเราก็ไป ไปทำอะไรไม่ได้รถไฟมันก็วิ่งไม่ได้ใครไปนั่งรถไฟก็อาจจะจมน้ำตายอยู่ในรูนั่น ท่านคุณหมอชาตรีก็อาจจะต้องเป็นคนอพยพ ซากศพขึ้นมา อันนั้นอันอันที่หนึ่งที่ผมเป็นห่วงอันที่สองที่หนักผมเป็นห่วงก็คือ การย้ายรัฐสภานะดรอาจงกำลังจะมาพูดเนี่ยผมชิงพูดซะก่อน เพราะท่านเห็นด้วยกับผมว่าการย้ายรัฐสภาใช้เงินหมื่นสองพันล้านเนี่ย จาก ใกล้ๆเขาดินเนี่ยตรงลานพระรูปเนี่ยไปไว้ที่เกียรติกายซึ่งใกล้กับแม่น้ำเจ้าพระยามากขึ้น ย้ายรัฐสภาหนึ่งหมื่นสองพันล้านเนี่ยสร้างรัฐสภาเสร็จพอดี